สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผม หยอดข้าวโพดนะครับ ไม่ได้ออกงานนานเลยนะครับสำหรับล้อปืนใหญ่คู่ อันคู่กระทะรถยนต์ของผมนะครับผม นี่นะวันนี้เอาออกมาใช้งานแล้วเพราะเดี๋ยวยางมันจะเสียนะครับมันไม่เคยใช้งานเลย เราจะรอไปซื้อโครงมาใหม่นะครับ สักครู่ แต่ว่าพิเศษหน่อยนะครับวันนี้ ใช้ข้อต่อ2ตัวนะครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะนี่นะ1ตัวนะครับก็2ตัวนะครับอะแดปเตอร์2ตัวนะ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าแล้วทำไมพ่อตาทำแบบนี้เราถามพ่อดู ทำไมถึงใช้2ตัวพ่ออันนี้ ข้อต่อเนี่ย อ๋อเหตุผลเพราะว่าพ่อตา ขันน็อตตัวนี้ไม่ได้นะครับ มันไม่มีกุญแจขันนะนี่นะเพราะว่าเวลาเอากุญแจของเราขันเนี่ยเห็นมันเนี่ยเหลี่ยมมันจะโดนตรงนี้เนาะ มันต้องหากุญแจที่มันโค้งๆมาสักหน่อยนะครับแล้วก็มันจะสามารถขันได้นะครับ อ๋อก็โอเคนะก็แปลกตาดีเหมือนกันนะครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับใช้อะแดปเตอร์2ตัว พอดีแหละจะได้รีวิวไปด้วยว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับแล้วก็มันจะเป็นยังไงนะ แต่มันก็จะกว้างๆหน่อยนะครับ รีวิวยางก่อนก็เป็นยางนี่นะ ขนาด750นะครับขอบ16กระทะรถยนต์นะ แล้วก็ผ้าใบเทียบกับรถยนต์นะครับผ้าใบ8ชั้นนะครับผม อย่างหนาเลยนะครับ นี่นะ ลุยงานหินงานหนักๆได้สบายนะครับถ้าเกิดว่าเจอฟรีอะไรเนี่ยเอาจนยางไหม้ก็ได้นะครับตุ่มไม่มีหลุดนะครับ ขนาด18บ้างนะครับผม17บ้างนะครับผมนับผิดนะครับลืม17บ้างทั้ง2คู่เลยนะครับ แต่ว่ามันก็หล่อนะ ออกกลางๆก็กว้างหน่อยนะครับ จะว่าใช้ได้เลยนะเนี่ย ก็ยังเดินตามอยู่นะครับเพราะว่า ตาไม่ถนัดสิ่งนะครับผม กลัวมันจะไปเกะกะนะครับถ้าเวลาเดิน ยืนบนล้อนะครับผม นะติดเครื่องแล้วนะครับ ติดง่าย เป็นยังไงเนาะเนี่ย <laughs> จะหักไหมเนาะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับ ส่วนมากจะเห็นแค่ตัวเดียวตัวเดียวก็จะไม่รอดแล้วนะครับ มาถึงแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม แปลงนี้นะครับ ลุยงานนะครับผม ลองดูว่ามันจะคือไหมนะ ผมว่ามันจะ เป็นยังไงนอนี่ <laughs> กว้างด้วย มาแล้ว <laughs> เป็นยังไงนอนี่ รอยแรกไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ ต้องดูรอยสองนะครับถึง มันจะอันนี้หรือเปล่า <laughs> ยังเดินอยู่นะครับผม ไม่เป็นไรนะบางคนที่ว่า เจ้าของไร่นะบางทีเขาก็ไม่อยากให้ไวมากนะครับ เอาไปแค่นี้นะพอตาผมได้มีงานประจำนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายคนนะติดใจนะครับ ยอดดีนะ เนี่ยแถวนี้แกกินหมดเลยนะเนี่ย แล้วก็มีงานในตลอดบางทีแกก็ไม่ว่างนะครับเพราะว่าติดย่ำนาบ้างอะไรบ้างนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับไร่ละ120 บาทนะครับผม120 บาท วันนี้กี่ไร่พ่อ4 ไร่
ใส่ปุ๋ยด้วย
อ๋อใส่ปุ๋ยด้วย130ใส่ปุ๋ยด้วยก็130 บาทนะครับถ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ย120เหรอ4 ไร่นะครับผม รอไปแล้ว500 กว่าบาทวันนี้ ไม่ถึงครึ่งวันนะครับเสร็จแป๊บเดียว ก็วันหนึ่งเต็มที่ก็ได้ประมาณวันละ12 ไร่นะครับได้อยู่แล้วนะครับ สองรอบแล้วเอ้ยรอบหนึ่งนะครับ2 รอยต่อไปก็รอยที่3นะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับน่าจะใช้ได้นะเพราะว่า ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับสำหรับข้อต่อ2ตัวนะ ถ้าเกิดว่าลุยแบบโหดๆได้ผมว่าไม่น่ารอดนะครับ นี่นะ แต่แบบนี้ก็ไม่มีทางคว่ำนะครับ คว่ำยากเพราะว่ามันกว้างเหลือเกินนะครับ แล้วบางทีเดี๋ยวทีหลังนะผมจะลองสลับ เอา ทางกระทะนี้เข้าไปนะครับ ฝั่งนี้เข้าแล้วก็เอาทางในออกมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวเดียวเนาะ ว่ามันจะกว้างขนาดไหนนะครับ ก็วันนี้ลองให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับผม โอ้เก่งมากเลยนะพ่อตา พ่อตาเก่งมาก ผมเดินแค่นี้ผมก็หอบละ บอกให้แกยืนทำเป็นล้อแกก็บอก ไม่ถนัดนะครับผม ก็แบบนี้แล้วเนาะก็คนแก่นะครับผม ก็อะไรที่ว่า ลำๆนี่ก็จะไม่ค่อยทำนะครับผมก็จะอาศัยว่า เคยทำมาแบบไหนก็จะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ได้เยอะแล้วนะครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะอีกประมาณ2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ ก็ทดสอบผ่านนะครับผม สำหรับ ข้อต่อ2อันนะครับ อะแดปเตอร์ข้อต่อเนาะ กับล้อรถไถปืนใหญ่คู่นะครับผม ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมาได้ ถ้าเกิดว่าแตกก็จะคงแตกอันเหล็กหล่อนะครับ ถ้าเกิดว่าอันเหล็กเหนียวของปืนใหญ่เขาคงไม่มีทางที่จะแตกนะครับ นี่เนาะแล้วก็ยังเดินเรานะครับ ก็เหลือทางโน้นอีกนะครับนิดนึง โอเคเนาะก็ได้ลองให้ดูแล้วนะครับเกิดมาจนอายุ30กว่าเรายังไม่เคยเจอนะครับยังไงก็อย่างน้อยๆก็ได้ลองให้ดูนะครับผมโอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ